เรากำลังเดินทางกลับกันค่ะ ดูน้องงาม ความน่ารักของน้องงามก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ทันทีที่เดินทางน้องงามก็จะหลับทันที ไม่เคยรบกวนในระหว่างการเดินทาง มีภาพน่ารักน่ารักของน้องงามมาให้ดูระหว่างหลับค่ะ ขนาดรถตกหลุม จะสั่นคลอนแค่ไหนก็ไม่มีตื่น ความน่ารักของน้องงามไม่ได้อยู่ที่รูปร่างนะคะ มีองค์ประกอบโดยรวมหลายอย่าง ดูสิคะ รถจะสั่นแค่ไหนก็ยังไม่ตื่นเลย น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆคนที่มารับชม